คิดว่าการที่นักเรียนได้เข้ามาร่วมอบรมในครั้งนี้นะคะก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีสมาธิเป็นคนที่นิ่งขึ้นออย่างกิจกรรมที่ทางพระอาจารย์หรือคุณครูผู้อบรมนะคะที่ได้ได้ฝึกนักเรียนเนี่ยมันก็สอดคล้องต่อชีวิตประจำวันเด็กๆที่นักเรียนจะนำไปปฏิบัติ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนนะคะทุกด้านค่ะทั้งศีลสมาธิปัญญา
เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เรามาได้ทำกิจกรรมดีๆดิฉันคิดว่ามีความจำเป็นมากที่จะส่งเสริมให้กับเขาตั้งแต่ช่วงชีวิตแรกของเขาตั้งแต่ระดับอนุบาลเลยถ้าเกิดเขาได้ ปลูกฝังเขาได้เรียนรู้ตั้งแต่ช่วงแรกของชีวิตจะทำให้เขามีพื้นฐานที่ดีทั้งสี่ด้านนะคะทักษะทาง ร่างกายทักษะทางอารมณ์จิตใจทักษะทางสังคมแล้วก็ด้านสติปัญญาของเขาด้วยซึ่งดิฉันก็คิดว่าได้ความรู้มากมายที่จะนำไปต่อยอดใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับน้องๆอนุบาลนะคะ
มีอย่างหนึ่งที่พระอาจารย์พูดแล้วหนูคิดว่ามันคือความจริงก็คือคนในปัจจุบันอายุ แค่เจ็ดสิบห้าปีก็แบบเริ่มอันนั้นแล้วเพราะว่าแบบหนูสังเกตหนูเอากลับไปคิดว่า คนแถวบ้านเราอ่ะ อายุยังน้อยๆอยู่เลยเขาก็เริ่มไปสบายกันแล้วอะค่ะ คือเขายังแบบไม่ถึงเจ็ดสิบแปดสิบเขาก็เริ่มแบบไปตั้งแต่สามสิบสี่สิบแล้วอะค่ะ ชอบฐานที่สองมากที่สุดค่ะฐานอาบน้ำปะแป้งเพราะว่ามันสนุกดีแบบเปื้อนเลยค่ะ ไปหมดเลยค่ะเปื้อนแป้งก็กลายเป็นคนชุบแป้งทอดถ้าเอาไปปรับใช้ก็อย่างเวลาเราต้องทำงานร่วมกันกับเพื่อนนะคะก็คงต้องใช้ความสามัคคีต้องให้มันสามัคคีกันเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามัคคีกันคนใดคนหนึ่งแบบแตกออกไป มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ
สถานที่ปฏิบัติธรรม ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นแล้วก็ สะอาดเรียบร้อย ที่พัก ดีค่ะกิจกรรมเนี่ย ทำให้นักเรียนได้มีระเบียบวินัยยิ่งขึ้นนะคะแต่การที่เราได้ออกมาอบรมในครั้งนี้เราก็ได้มาฝึกการอยู่ร่วมกันนะคะฝึกความสามัคคี ความมีน้ำใจต่างๆค่ะได้ได้เกือบทุกทักษะ
จากกิจกรรมนะคะที่เด็กๆได้ร่วมทำทั้ง สามวันสองคืนนะคะ จะเห็นได้ชัดหลายกิจกรรมเลยเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์สำหรับนักเรียนมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรม ห้า ห้องชีวิตนะคะ ซึ่งเห็นได้ชัดมากก็คือจะให้นักเรียนได้เข้าฐานในฐานต่างๆ ก็จะฝึกฝึกพื้นฐานของเขาไม่ว่าจะเป็นการไหว้นะคะ การปฏิบัติตนให้ถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆ และก็การเข้าฐาน ให้เขาได้ฝึกการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเขาในแต่ละฐาน ซึ่งคิดว่ามีความสำคัญมาก เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตที่ดีในวัยของของเขานะคะ บางคนอาจจะมองข้าม มีคุณพ่อคุณแม่คอยทำความสะอาดให้ แต่ตอนนี้ก็คือเขาได้ฝึกเขาได้ฝึกการทำงานบ้าน ฝึกความอดทนด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ที่มีประโยชน์มากที่ นักนักเรียนได้รับในการอบรมครั้งนี้ค่ะ
ห้องที่หนูคิดว่าอยากเอาไปปรับปรุงก็ห้องนอนค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยทำความสะอาดมันเลยนานๆทีทั้งๆที่เป็นห้องนอนหนู แล้วก็ห้องน้ำค่ะ เพราะปกติไม่ค่อยได้ทำมันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่พ่อเป็นคนทำมากกว่า
ก็นั้นที่โรงเรียนห้องน้ำไม่สะอาดครับ เด็กเข้าไม่ลาดครับ เอาแนวทางที่พี่เขาสอนไปสอนน้องครับ
ฐานห้องแต่งตัวค่ะ ก็ส่วนใหญ่น้องๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยพับผ้าเป็นค่ะ พี่ๆพิธีกรก็จะมาสอนพับผ้าค่ะ ว่าอันนี้พับยังไง อันนี้พับยังไง กางเกงต้องพับอันไหนม้วนอันไหนบ้าง
เป็นครั้งแรกที่ผม มาปฏิบัติธรรมที่นี่ครับ ก่อนมาผมไม่ได้พับที่นอนเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ผมคิดว่าการฝึก อบรมควรมีทุกโรงเรียนครับ
แรกๆก็อึดอัดนะครับพออยู่มาสักสักพักก็ พอได้นั่งสมาธิก็เริ่มแบบรู้สึก โล่งครับ สบายครับ
ช่วยให้มีสมาธิมากขึ้นช่วยให้เราจำเพราะว่า มันเคยมีที่ว่าหนูแบบยุกยิกยุกยิกแล้วพอหันมาอีกทีครูก็สอนไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีสมาธิเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อนการนั่งสมาธิที่บ้านหนูไม่ค่อยได้นั่งเลยค่ะ พอมาอยู่ที่นี่นะคะ พี่เขาก็จะให้นั่งสมาธิค่ะ ฝึกการนั่งสมาธิเพื่อให้เรามีสติปัญญาค่ะ และทำให้จิตใจเราโปร่งใสค่ะ
พอได้ฟังกฎแห่งกรรมแล้วก็รู้สึกกลัวบาปขึ้นนะคะเพราะว่าแบบ มันดูน่ากลัวแล้วก็อยากจะ ห่างจากการทำบาปให้มากขึ้นนะคะ อยากจะเอาไปบอกน้องๆที่อยู่ที่โรงเรียนว่าอย่า ทำยังไงให้แบบไม่เป็นบาป
ดิฉันก็อยากจะขอเชิญชวนให้ โรงเรียนต่างๆนะคะ คณะครูได้พานักเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรมที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมานะคะ หรือที่อื่นที่มีการจัดกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมที่เขาจะได้นำไปปรับใช้ในการเข้าร่วมสังคม ดิฉันก็มีความมุ่งหวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์ในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในในการจะพัฒนานักเรียนให้ครบทุกด้านนะคะ